มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มแม่มดแห่งความจึ้งนะคะ รอบที่ 4 กันแล้ว รอบนี้นะคะ 100 ตัว ถ้ามองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ในวันนี้เราขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกม Cookie Run Kingdom และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero ก็มีนะคะ ปลอดภัยหายห่วงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่อง Catshalbet นะคะ เพราะเราจะเริ่มกันแล้ว เห็นไหม100 ตัว ถ้าใครกดไลค์จะดวงดี จะดวงดีมาก กี่ตัวหนึ่งพิมพ์มา แม่มดแห่งความเจิง ตัวนี้แหละจริงๆเลยฉันพูดเลยนะ คือทุกการตาหวานของฉัน คือแม่มดความจึ้ง นะคะ จริงไหมเนี่ยมาดูท้าพิสูจน์ ยังไม่มา แบล็คเบอรี่มาก่อน ท้าพิสูจน์ ท้าพิสูจน์ อ่ะ จ้า พี่น้องเซีย นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็หารตัวเดียว คอยดูคอยดู คอยดูสิจะไม่หันหน้ามาเลยนี่เห็นไหม เห็นไหม จ้า อ่ะคอยดูคอยดูมีสตรอเบอรี่คอยดูคอยดู เห็นไหมชีหันมาแล้ว มีเพื่อนนะคะก็เลยแบบเฮ้ยตาหวานดีกว่า รอบนี้แหละ ความจึ้ง ถ้าสมมติว่าฉันเรียกแม่มดแห่งความจึ้งอ่ะแล้วชีไม่ออกก่อนเลยเดี๋ยวกูจะเรียกอย่างอื่นละ เดี๋ยวคอยดูว่าฉันจะเรียกอะไร มาไหมคุณแม่ แม่มดแห่งความจึ้ง โอเค โอเคค่ะ แวมไพร์ โอเคค่ะ จึ้งจริงไหม นี่ตาหวานฉ่ำ แบบหวานฉ่ำเลย คุณแม่ หนึ่งพิมพ์อีกแล้ว เฮ้ยฉันว่ามันต้องมี อย่างน้อยถ้าหนึ่งตัวก่อนการันตีอ่ะฉันก็ยังรู้สึกดีนะคะ เพราะฉันรู้สึกว่าการที่เราได้ก่อนเนี่ยมันดีอยู่แล้ว มาไหม epic เหนื่อย เว้ย จ้า อย่างน้อยถ้าออกก่อนเนี่ยจะดี ไม่ว่าจะหนึ่งตัวสองตัวอะไรเนี่ยคือดีหมดนี่ตาหวาน มันต้องมีสักรอบหนึ่งสิ หนึ่งพิมพ์อีกแล้ว เอาละค่ะรอบนี้แหละ แม่มดแห่งความจึ้ง จึ้งจริงไหมอยากจึ้งไหม อยากได้ฉายาความจึ้งไหมถ้าอยากได้ แม่ต้องมาตอนนี้ กล้าหาญมาละ เป็นลางที่ดีนะคะ กล้าหาญเป็นตัวนำโชค แม่ โอเค ส่งใครมาเนี่ย อีดอก ส่ง cowgirl มาไม่ใช่คาวบอยนะ cowgirl เป็นผู้หญิง เสียงหวาน มาไหมตาหวาน นี่หวานฉ่ำขนาดเนี้ย หืม หืม ต้องมีสักรอบหนึ่งนะ อย่างน้อยหนึ่งตัวเนี่ย พอใจแล้วนะคะคุณแม่ พอใจแล้ว คือแบบตาหวานฉ่ำทุกรอบเมื่อกี้ได้เศษด้วยเมื่อกี้ได้เศษด้วย นี่ รอบนี้แหละ ต้องมาแน่ๆคุณแม่คะ มาเลยค่ะ ยังไม่มาอีก ยังไม่ด่านะ ยังจะไม่เริ่มนะนี่ฉันขาดอีกตัวเดียวนะคะจะขึ้น4ดาวได้ละเพราะว่าฉันไปแอบแบบ เติมจุกจิกนิดนึงเนาะมันก็จะแบบได้เศษได้นั่นได้นี่เนาะ คุณแม่ เดี๋ยวรอถึงการันตีก่อน ค่อยพูดความในใจนะคะถ้ายังไม่ออกเนี่ย ข้ามค่ะ จะมาหรือยังคะโอเคตาหวาน ถูกต้องนะถือว่าถูกต้องตาหวานบ่อยถูกต้องแต่ว่าต้องออกเป็นแม่มดเยอะๆนะคะ1ตัวค่ะ ออกเยอะๆหน่อย ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ยังไม่มานะคะ หมักฝรั่งมาก่อน ยังไง มีพ่อมดมาคิดว่าไงดี การที่พ่อมดมาแบบนี้ ถ้าสมมติว่า แม่มดมานะฉันจะอวยพ่อมดเลย นะคะ เป็นพลังเวทมนต์เหมือนกัน มาไหมรอบนี้ มาไหม โอเคอาจจะยังไม่อวยเนาะ อาจจะยังไม่อวยเนาะ มอสซาเรลล่านะคะ พ่อมดมานี่คือสวยตลอด
สาธุเถอะค่ะ ถ้าสมมติว่ามีสิ่ง
ไปต่อค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
กล้าหาญมาตัวเดียวแบบนี้ แบบนี้คือไม่หันหน้าเลย ได้1เศษนะ แลดู100โลผ่านไปนะคะ คุณแม่เหมือนอาจจะยังเนาะ พ่อมดนี่คือแบบ มาเต็มเนาะ นี่มันคลิปแม่มดไม่ใช่พ่อมด ออกไปสักที โคเว่นเขาจะอยู่กันค่ะ พ่อมดไปอยู่ที่อื่นค่ะ อย่าเจอ นี่ตาแดงฉ่ำเลย พ่อมดคะจะ150 โลแล้วนะ อย่าเจอที่นี่แม่มดอยู่กัน นี่ไม่หันหน้ามาเลย ไม่หันหน้ามาเลย นะคะ เลยหรอ อ่ะก็หันหนึ่งตัว ก็ไม่หัน นะคะ ผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะ150 โล ไปกันต่อเลย เหลือแค่100 โลนะคะยังไงคะคุณแม่ ถ้าสมมติว่ารอบนี้ไม่ออกก่อนการันตีเลยจะไม่เติมแล้วนี่อ่ะเอาสิอ่ะยังไง ยังไง ถ้าไม่ออกก่อนเลยจะไม่เติมแล้วแพ็คอะไรที่มันได้ที่สุ่มเนี่ยจะไม่เติมแล้วอ่ะ ถ้าให้ฉันเล่นการันตีเลยเนี่ย ไม่เติม จะได้เก็บตังค์ไปเติมเกมอื่น อาเซ่ ก็คือไม่หันเลย ไม่หันเลย นี่แต่มาละ รอบนี้ล่ะ อยากให้ฉันยังอยากเติมอยู่ไหม ฮะ ฉันก็ยังอยากอยู่นะถ้าเกิดว่ามาก่อนการันตีอะ แต่ถ้าไม่มีเลยก็ อาจจะไม่แล้ว เอาสิ นางฟ้ามา เนี่ยเปิดตัวนางฟ้า นักแปรธาตุ นักแปรธาตุนี่ก็มีความเข้ากับแม่มดความมืดได้อยู่ เป็น feel แบบตัวร้ายชอบทดลองอะ devil อะเนี่ยร้ายๆเนี่ยอะ ยังไง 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 Oh my god มาจริง Oh my god คุณแม่แม่มดแห่งความเจิง Oh my god Oh my god Oh my god สรุปคือยังอยากให้เติมอยู่ ยังอยากให้เติมอยู่ เนาะ คุกกี้รันบอก อย่าเพิ่งไปเติมเกมอื่น นี่ ขึ้น4 ดาวได้แล้ว นะคะ เลิศเลยแหละ แล้วเรายังไม่ถึงการันตีเลย เราอาจจะได้อีกตัวหรือไม่ก็2ตัวหรือไม่ก็3ตัวก็ได้นะคะ นะคะ ยังไงดียังไงดี อีก50 โล แลดู โอ้ยพ่อมดอย่าเจอ ไม่มีบทอย่าเจอ เนี่ยสารแหน่มาก อยากจะให้เห็นหน้าตลอดโอ้ยออกไปเหอะ ออกไปเหอะนะ ไปไกลๆเลยเด็ก30 โลเนี่ยยังไงยังไง ยังไง ต้องจึ้งเราไหม ยังไงคะคุณแม่1พิมพ์ เฮ้ยถ้ามันได้2ตัวก่อนการันตีเนี่ยมันก็จะดีเลยนะ มันก็จะแบบรู้สึกว่าอุ๊ยน่าเติมต่อนะเนี่ยอะไรเงี้ย โอเกมมันก็แบบไม่ได้ใจร้ายกับเรานะเนี่ยก็อาจจะเติมเพิ่มนะอะไรแบบเนี้ย มาหรือเปล่าเนี่ย ยังไงคะ เปิงอ่ะโอเค ก็1ตัวหรอ อ่ะเหลืออีก20 โล หวานไหม ไม่หวาน ไม่หวานอะไรเลย อ่ะรอบสุดท้ายก่อนการันตี หวานไหมลุ้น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  อ๋อมีก็ลุ้นลุ้นมาก เราอาจจะมีโอกาสได้2ตัวนะเนี่ย1พิมพ์ มันก็จะดีนะ2ตัวก่อนการันตีมันก็จะดีนะ ก็จะได้รู้สึกว่าแบบโอ๊ยฉันอาจจะแบบ เอาตังไปแบบจิ้มแพ็คนู้นแพ็คนี้เพิ่มแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ยังไงคะอ๋อ my god มาจริง อ๋อ my god 2ตัวจึง ไม่เสียดายเลย การันตีรอบนี้ไม่เสียดายเลยจบ ไม่มีใครเสียดายแล้ว จึงมาก นะคะ สงสัยแม่มดอยากให้ฉันแบบทำดาวตันหรอหรืออะไร หรอคะคุณแม่ ลด
ไม่มีใครเสียดาย
รับการันตีนะคะนี่ดูอีกรอบหนึ่ง ดูทุกรอบ ภาษีมันจึงต้องดู ดูไป ดูไปเยอะ นี่ นางจ้อง นางกลางปีก สนั่นมาก นี่ละ เหลือค่ามากๆเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราต้องเก็บอีกกี่ตัวกว่าจะขึ้น 5 ดาวได้ เพราะว่าตอนนี้ขึ้น 4 ดาวได้แล้ว แล้วตอนนี้ฉันมีเตรียมเอาไว้อีกนะคะ ประมาณ100 โล เพราะฉะนั้นการันตีรอบที่ 5 เจอกันแน่ ฉันไม่กล้าอัพดาวอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฉันกำลังแบบ ขัดสนนิดนึงนะคะ <laughs> ฉันไม่กล้าอัพดาวอ่ะ เพราะว่าถ้าอัพไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีแพ็คปึ้งขึ้นมาแล้วมันแบบมันเป็นแพ็คที่แบบคุ้มๆอ่ะเนี่ยเหมือนอันนี้เลยเนี่ย อีอันเนี้ย Eternal Sugar ฉันอะขึ้น 5 ดาวปุ๊บแพ็คมาเลย เนี่ยแพ็คแบบเนี้ยมาเลย แต่ว่า Eternal ฉันอะรู้ว่าจะไม่เติมอยู่แล้ว อันนี้คือขึ้น 5 ดาวเนี่ยแพ็คมันจะแพงหน่อยเนาะแต่ถ้า 4 ดาวเนี่ยน่าจะถูกกว่านี้ น่าจะถูกกว่านี้ แต่ก็ยังแพงอยู่ ถูกแล้วแต่ยังแพงอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ เพราะว่ามันไม่กล้าอัพดาวเนาะ ถ้าใครกดไลค์คลิปนี้นะคะ ขอให้แม่มดแห่งความจึ้งชียังเป็นแม่มดแห่งความจึ้งอยู่นะ ไม่เป็นแม่มดแห่งความอะไรทั้งสิ้นนะคะสำหรับฉันนะคะชียังจึ้งสำหรับฉันอยู่เลยถ้าใครกดไลค์นะคะ ขอให้ชีมาหาเยอะๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปละบาย